ทำไมถึงต้องเข้าใช้บริการที่ศูนย์บริการ SUSCO Beyond เราไปฟังเสียงจากทีมงานของเรากัน
สวัสดีค่ะ ชื่อเนเน่นะคะ เป็นที่ปรึกษางานบริการหลังการขาย อยู่ที่ SUSCO Beyond สาขาประตูน้ำพระอินทร์ที่ศูนย์บริการของเราได้รับความไว้วางใจจากคุณลูกค้าที่เข้ามารับบริการที่สาขาของเราค่ะ
สวัสดีค่ะต่ายนะคะ CRM เจ้าหน้าที่รับนัดหมายแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนค่ะ ทำไมถึงต้องมาใช้บริการที่สาขาประตูน้ำพระอินทร์นะคะ ของเราคิวนัดหมายว่างค่ะ สามารถเข้ารับบริการได้เลยนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ห้องรับรองลูกค้านะคะ ก็จะมีขนมเครื่องดื่มมาม่าไว้รับรองลูกค้าระหว่างนั่งรอเข้ารับบริการที่ศูนย์นะคะ จะเป็นในเรื่องของพวกเข้ามาเช็คระยะหรือว่าเข้ามา เช็คงานปัญหาก็สามารถรับนั่งรับรองได้เลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะที่นี่
1. เราเป็นช่างผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการอบรมจากทาง byd Thailand โดยตรง 2. เรามีเครื่องมือครบครัน และมีเทคโนโลยีวิเคราะห์ที่ทันสมัย 3. เรามีอะไหล่แท้ 100%จากทาง byd Thailand 4. เรารับประกันคุณภาพในการซ่อมแซม ขอให้ลูกค้าเชื่อมั่น byd SUSCO Beyond สาขาประตูน้ำพระอินทร์เชื่อใจในช่างครับ
ขอเชิญชวนลูกค้าที่ใช้งานรถ BYD ทุกท่านนะครับ เข้าใช้บริการที่ SUSCO Beyond ทั้ง 6 สาขา เรามีทีมงานพร้อมทั้งด้านการซ่อมทั่วไปและ Body and Paint การันตีโดยอันดับ TOP 3ด้านบริการที่ดีเยี่ยม ขอบคุณครับ